โอ้ อย่าเร่งนะครับอัดฉีดรางวัลล่อตาล่อใจมาเร็วเหลือเกินนะครับจากพี่จิมมี่วาดี้ครับให้กับทางด้านของยูโรหรือว่าเขี้ยวฉลามก่อนเลยครับ 30,000 ครับ นอกเหนือจากเงินรางวัลค่าตัวนะครับ ยกที่2เท่านั้นครับคู่ที่2ครับและเดี๋ยวต่อจากนี้เมื่อสักครู่มอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจเรียบร้อยแล้วครับ อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดเป็นการกลับมาไฟแรกในรอบ7ปีของโบวี่สกทูไหยิมครับ
นี่แหละครับนักชกจอมบูนะครับเจ้าของฉายาว่าตีอำมหิต อดใจรอครับเจ้าของรางวัลคู่มวยดุเดือดแห่งปี 2552 วิกหมอชิดนะครับ แหมหลายๆคนอยากบอกอยากดูเหลือเกินครับวันนี้ ต้องไม่พลาดนะครับ9มวยดีวิถีไทยครับโบวี่รออยู่ครับจบจากคู่นี้
นั่นแหละครับโดยมีเพชรน้ำคำนะครับเอาละครับโดนเตะขา เอาอีกแล้วครับโดนเตะขาอีกแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ก้าวมวยดีวิถีไทยครับ แต่ละคนแต่ละคนมาดุเหลือเกินนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามหาเวทก็เตะขาครับ
นั่นแหละครับมหาเวทเตะขากระทุ้งเข่าครับเอาชนะน็อกณสยามครับยก3เกือบไม่รอดครับยก2ครับแต่ว่าสยามนั้นเป็นตะคริวขึ้นซะก่อนแต่ว่าตอนนี้วิกฤตอีกครั้งครับทางด้านของเขี้ยวฉลามหรือว่ายูโรครับ3ไฟยังไม่ชนะใครนะครับ แหมมันต้องบอกว่าขอเกิดหน่อยครับขอเกิดหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้กำลังวิกฤตอยู่
มาวันนี้นะครับโอ้ย มาคณะกรรมการ นี่มาเยอะเลยทีเดียวนี่ท่านผู้มีเกียรตินะครับไร้ปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารนะครับนึกถึงขิงสูตรหมอเสงเลยทีเดียววันนี้นะครับ คุณวิเศษแสงสุริยฉัตรนะครับผู้บริหารสูงสุดของหมอเสงมาด้วย
ทายาทรุ่นที่3วันนี้มาดูเองเลยนะครับ ตอนนี้แต่ว่าบนเวทีตอนนี้ โดนลงล่างอีกแล้วนะครับ มาเยอะเหลือเกินโอ้ยลูกนี้มันเข้าข้อพอดีครับ
นับก่อนเลยครับ5แล้วครับ6แล้วครับ8ไหวไม่ไหวครับพยายามจะดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งนึงแต่ว่าโดนไปแล้ว1นับนะครับ ยังมีเวลาครับยังมีเวลามากพอจะปิดเกมได้ไหมครับ โอ้เตะขาเจาะยางไม่ออกจากเชือกแล้วนะครับ ไม่ไหวครับโอ้โหเกินต้านแล้วครับ ในยกที่2ครับชูมือก่อนนะครับบนเวทีเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษมอบให้ครับ ติดตามผลงานของโชคชัยชาญนะครับไอ้หนูดาวรุ่งวัย10ช่วงนี้หน้าฝนด้วยครับดูภาพช้าครับเตะขาเจาะยางครับนับ8เลยครับช็อตนี้ครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีดำเกิงมีศาสตร์นะครับสับแล้วหลังจากนั้นดูนะครับนับเลยครับ พยายามจะลุกขึ้นมาแต่ว่าลุกไม่ไหวครับมันโดนย้ำไปที่เดิมครับ เล่นงานฐานล่างครับดูนะครับสีหน้าแววตาออกหมดเลยครับแล้วก็หมัด 1-2 ครับนำเข้าไป เนี่ยครับสับขาอีกครั้งหนึ่งเกินต้านเลยครับสุดที่จะทนเลยครับช็อตนี้ครับ โอ้โห ท้ายยกที่2เท่านั้นครับจบเร็วครับคู่ที่2ของเราในวันนี้ครับพักก่อนและเดี๋ยวมาแล้วครับตีอำมหิตนะครับโบวี่ตีอำมหิตครับ